สวัสดีครับ ผมครูอภิสิทธิ์โสรีกุล วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกลวิธีในการสร้างเสริมสุขภาพของชุมชนไทย ก่อนที่จะพูดถึงกลวิธีในการสร้างเสริมสุขภาพของชุมชนไทย ต้องดูก่อนว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ นักเรียนคิดว่ากลวิธีการสร้างเสริมสุขภาพในสังคมไทยเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ผมก็คิดมาแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎบัตรออตตาวา นักเรียนรู้จักกฎบัตรออตตาวาไหมครับ คืออะไร กฎบัตรออตตาวาก็คือกฎบัตรที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ โดยเป็นการประชุมกันที่กรุงออตตาวาประเทศแคนาดา โดยกฎบัตรนี้เสนอแนะว่าการดำเนินการเพื่อสุขภาพเนี่ยให้เป็นพื้นฐานของทุกประเทศในการนำมาเสริมสร้างสุขภาพของประชาชนในชาติ แนวคิดของกฎบัตรออตตาวาเนี่ยที่ประชุมตอนนั้นนะครับมีความเชื่อที่ว่าประชาชนทุกวัยองค์กรทุกอย่าง ทั้งองค์กรภาคเอกชน องค์กรอาสาสมัครรัฐบาล และองค์กรอนามัยโลกเนี่ยเห็นความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพ โดยการให้เกิดการร่วมมือกันเป็นยุทธศาสตร์การสร้างเสริมสุขภาพขึ้นมา โดยกล่าวในกฎบัตรนี้ว่าเป้าหมายสูงสุดของโลกก็คือประชาชนทุกคนมีสุขภาพดีทั่วหน้า แนวคิดของกฎบัตรออตตาวานะครับ โดยปัจจัยพื้นฐานก่อนที่จะมีสุขภาพดีได้ ต้องมีสิ่งเหล่านี้ก่อน นั่นก็คือ หนึ่ง สันติภาพ สอง ที่พักอาศัย สาม การศึกษา สี่ อาหาร ห้า รายได้ หก ระบบนิเวศที่มั่นคง เจ็ด แหล่งทรัพยากรที่เพียงพอ และความยุติธรรมและความเท่าเทียมกันในสังคม กลวิธีของกฎบัตรออตตาวานะครับ กฎบัตรออตตาวาเสนอแนวคิดออกมา ห้า กลยุทธ์ มีอะไรบ้าง กลยุทธ์ที่หนึ่ง คือการสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการมีสุขภาพที่ดี สาม สร้างเสริมชุมชนให้เข้มแข็ง สี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล และ ห้า การปรับเปลี่ยนระบบสุขภาพ และประเทศไทยเราล่ะ นักเรียนคิดว่าประเทศไทยนำกฎบัตรออตตาวามาปรับใช้ไหมครับ แน่นอนว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่นำกฎบัตรออตตาวามาปรับใช้ โดยประเทศไทยเนี่ยได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อดำเนินการที่สอดคล้องกับการสร้างเสริมสุขภาพให้สอดคล้องกับกฎบัตรนี้ดังนี้ครับ หนึ่ง ครูจะยกตัวอย่างจากกลยุทธ์ ห้า กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องว่าในไทยทำอะไรบ้าง กลยุทธ์แรกนะครับ นโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ แนวคิดนะครับคือการเสริมสร้างสุขภาพให้มีความหมายกว้างกว่าการดูแลสุขภาพ แต่ให้สุขภาพเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ โดยให้ทุกภาคส่วนเนี่ยตระหนักถึงผลกระทบของสุขภาพที่จะเกิดขึ้น โดยนโยบายด้านการสร้างเสริมสุขภาพมีรูปแบบที่หลากหลาย แต่ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน ตัวอย่างการดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายด้านการสร้างเสริมสุขภาพได้แก่ การออกแบบกฎหมาย การใช้มาตรการทางการเงิน การใช้มาตรการทางภาษี และการปรับเปลี่ยนในองค์กร การดำเนินการเหล่านี้เนี่ยผสมผสานทำให้สุขภาพและสุภาวะเกิดการสร้างรายได้ เป็นนโยบายทางสังคมที่เกิดความเสมอภาคยิ่งขึ้น และเป็นการดำเนินการร่วมกันทำให้มั่นใจว่ามีสินค้าบริการมีคุณภาพที่ปลอดภัยต่อสุขภาพมากขึ้น และแนวทางในการดำเนินงานอย่างไรเพื่อให้เป็นรูปธรรมที่สุด โดยประเทศไทยเนี่ยได้กำหนดออกมาเป็นสองแนวทางคือ หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดนโยบายสาธารณะที่เชื่อมต่อการสร้างเสริมสุขภาพและลดปัจจัยเสี่ยงต่อการทำลายสุขภาพ เช่น นโยบายหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หนึ่งจุดสอง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนในการกำหนดนโยบายสุขภาพ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ เช่น การควบคุมการสูบบุหรี่ เราจะเห็นว่าบุหรี่เนี่ยมีนโยบายต่างๆที่เป็นกฎหมายในการบังคับ เช่น ไม่ขายบุหรี่ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด เป็นต้นนะครับ หรือการส่งเสริมเกษตรปลอดสารพิษ การพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายการจัดผังเมืองที่ดี ส่งเสริมการมีชีวิตสาธารณะ เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์ที่สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการมีสุขภาพที่ดี แนวคิดนะครับ สังคมเราเนี่ยมีความซับซ้อนแต่เชื่อมโยงถึงกันและกัน เป้าหมายสุขภาพก็ไม่สามารถที่จะแยกออกจากเป้าหมายด้านอื่นๆได้ การที่คนกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกี่ยวพันกันจนไม่สามารถแยกออกจากกันได้เนี่ยทำให้การที่เราจะสร้างสุขภาพดีได้ เราก็ต้องพัฒนาสิ่งแวดล้อมของเราให้ดีขึ้นมาก่อนได้นะครับ โดยเขามีความพูดที่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นลูกหลานของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมของเราที่เราอยู่เป็นอย่างไร พฤติกรรมของเราก็จะเป็นแบบนั้น แล้วแนวทางในการสร้างสุขภาพที่สนับสนุนการมีสุขภาพที่ดีของไทยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือมีระบบการเฝ้าระวังเตือนภัย การจัดการภัยพิบัติ มีอุบัติเหตุและภัยชุมชน เช่นการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานอนามัยสิ่งแวดล้อม มีระบบจัดการสิ่งแวดล้อมที่เชื่อมต่อสุขภาพของประชาชนทุกช่วงวัย มีโครงการที่คุ้มครองสุขภาพและประชาชนจากมลพิษสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เสี่ยง มีโครงการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมกลยุทธ์ที่สามนะครับ การเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง การเสริมสร้างสุขภาพเป็นการทำงานในชุมชนที่มีประสิทธิภาพและจับต้องได้ด้วยกิจกรรม การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา การตัดสินใจ การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ และการดำเนินการตามแผน เพื่อให้ชุมชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น หัวใจสำคัญของกระบวนการทำงานในชุมชนคือการเสริมสร้าง มีพลังอำนาจของชุมชน ซึ่งหมายถึงการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่จะกลายเป็นเจ้าของของชุมชนเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของของชุมชนแล้ว เราก็จะมีการควบคุมการดำเนินการต่างๆ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพในชุมชนของตัวเราเองได้ แนวทางการดำเนินงานเกี่ยวกับการเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งในประเทศไทยเป็นอย่างไร การเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งมีอยู่สามมาตรการนะครับ มาตรการที่หนึ่ง ใช้มาตรการสร้างภาคีเครือข่ายและพันธมิตรในการเสริมสร้างสุขภาพในชุมชน ยกตัวอย่างเช่น การพัฒนาศักยภาพของบุคคล ชุมชนให้เขาสามารถมีความสามารถในการดูแลตนเองและชุมชนของเขาได้ สอง มีการบูรณาการองค์กรทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถดำเนินการทางด้านสุขภาพที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้กลยุทธ์ที่สองพัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานและกลยุทธ์ที่สามการสร้างเสริมความเข้มแข็งของระดับสุขภาพในระดับอำเภอบูรณาการและดำเนินงานในพื้นที่ให้ความสามารถจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบได้กลยุทธ์ที่สี่ก็คือการพัฒนาทักษะส่วนบุคคลแนวคิดนะครับเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมสุขภาพของตนเองและสิ่งแวดล้อมและสามารถตัดสินใจเลือกทางเลือกที่เป็นผลดีต่อสุขภาพของตนเองได้มีการเตรียมความพร้อมสามารถเปลี่ยนแปลงในทุกช่วงวัยของชีวิตเพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนเมื่อเกิดการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือการบาดเจ็บในอนาคตการพัฒนาทักษะเนี่ยสามารถทำผ่านการศึกษาผ่านสื่อมวลชนหรือองค์กรอาสาสมัครต่างๆที่อยู่ภายในบุคคลสังกัดอยู่นะครับนี่เรามาดูในประเทศไทยแบ่งออกเป็นสองกลยุทธ์ในเรื่องนี้ก็คือหนึ่งสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับบุคคลเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเช่นการเสริมสร้างการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆเพื่อพัฒนาศักยภาพของคนส่งเสริมการนำข้อมูลข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพเข้าไปผสมผสานกับกิจกรรมของชุมชนเพิ่มช่องทางสื่อสารเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพได้มากขึ้นมีโครงการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของคนไทยในแต่ละช่วงวัยกลยุทธ์ที่สองนะครับพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุโดยประชาชนทุกวัยมีความรู้และการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวหรือในชุมชนนะครับและสุดท้ายการปรับเปลี่ยนระบบบริการสุขภาพแนวคิดนะครับบทบาทในการสร้างเสริมสุขภาพในระบบบริการสุขภาพเป็นบทบาทของทุกภาคส่วนที่ทุกคนมีส่วนในการรับผิดชอบซึ่งกันและกันโดยมีการปรับเปลี่ยนแนวทางไม่ใช่เพียงให้เรารู้สึกว่าสุขภาพเป็นแค่การรักษาเท่านั้นแต่สุขภาพต้องตอบสนองในการสร้างเสริมสุขภาพและมันจะสำเร็จไปไม่ได้เลยถ้าขาดการสนับสนุนจากบุคคลในชุมชนนี้เรามาดูแนวทางในการสร้างสุขภาพในประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับประเทศไทยมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ในสองกลยุทธ์ก็คือกลยุทธ์ที่หนึ่งจัดกลุ่มบริการเบื้องต้นให้เป็นเครือข่ายการดูแลประชาชนที่อยู่ในเขตการรับผิดชอบร่วมกันและสองเพิ่มความสามารถของหน่วยงานในบริการทุกระดับให้เป็นไปตามมาตรฐานบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขเช่นเพิ่มแพทย์เฉพาะทางพัฒนาระบบเครือข่ายบริการส่งต่อระบบบริการการแพทย์แพทย์แผนไทยหรือแพทย์ผสมผสานนักเรียนอาจจะงงว่าสรุปแล้วไอ้กลวิธีกฎบัตรออตตาวาเนี่ยมันพูดถึงเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนของเราอย่างไรทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆโดยการยกตัวอย่างของกรณีบุหรี่ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการจัดการเกี่ยวกับกรณีบุหรี่อย่างไรให้สอดคล้องกับกฎบัตรออตตาวาย้อนถามนักเรียนครับว่านักเรียนยังจำได้ไหมว่าห้ากลยุทธ์ของกฎบัตรออตตาวาเนี่ยมีอะไรบ้าง จำได้ไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาย้อนกันว่าห้ากลยุทธ์มีอะไรบ้างก็คือหนึ่งการสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนสุขภาพ สาม การสร้างเสริมชุมชนให้เข้มแข็ง สี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคลและ ห้า การปรับเปลี่ยนระบบสุขภาพทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในกรณีบุหรี่เขาทำกันอย่างไรยกตัวอย่างอันแรกครับการสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพกรณีบุหรี่ก็มีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการจำหน่ายบุหรี่เช่นไม่จำหน่ายให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือไม่แบ่งซองจำหน่าย สอง มีการกำหนดมาตรการทางภาษีบุหรี่โดยเพิ่มภาษีของบุหรี่ให้มากขึ้นนะครับ สาม มีการโฆษณารายละเอียดอันตรายบนซองบุหรี่ที่เราจะเห็นบนซองบุหรี่เช่นสูบบุหรี่แล้วทำให้ฟันเป็นแบบนี้สูบบุหรี่แล้วทำให้เราตายเร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมเขาทำกันอย่างไรก็มีกฎหมายเรื่องการโฆษณาบุหรี่เช่นไม่มีการโฆษณาบุหรี่ในสื่อที่มันออกมาในรูปแบบต่างๆนะและการกำหนดสถานที่ปลอดบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะเช่นถ้าเกิดในพื้นที่สาธารณะเราไม่สามารถที่จะสูบบุหรี่ได้หรือถ้ามีแผ่นแปะว่าพื้นที่นี้ห้ามสูบบุหรี่ก็มีการใช้กฎหมายเข้ามาควบคุมเพื่อให้มีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการปลอดบุหรี่กลยุทธ์ที่สามการสร้างเสริมชุมชนให้เข้มแข็งเขาทำกับกรณีบุหรี่อย่างไรเช่นการให้บริการทางคลินิกเลิกบุหรี่การจัดบริการเลิกบุหรี่เช่นสายด่วนเลิกบุหรี่อะไรทำนองนี้ครับ สี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคลเขาทำอย่างไรในกรณีบุหรี่เช่นบริการสายด่วนเลิกบุหรี่ให้ความรู้เรื่องบุหรี่ในโรงเรียนแล้วก็มีการจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกหรือการให้ความรู้ผ่านโบรชัวร์หรือผ่านเว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้และสุดท้ายการปรับเปลี่ยนระบบสุขภาพกลยุทธ์ที่ห้าเขาจัดการกับบุหรี่อย่างไรจัดกิจกรรมเลิกบุหรี่ในชุมชนเช่นชมรมเลิกบุหรี่หรือชมรม To be number one ในการที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเลิกสูบบุหรี่ในสถานศึกษาเหล่านี้เป็นต้นเข้าสู่กิจกรรมของเราในวันนี้ให้นักเรียนเขียนแนวทางปฏิบัติกรณีสุราในประเทศไทยในความรู้สึกของนักเรียนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีการจัดการกับกรณีสุราอย่างไรโดยการใช้เช่นเดียวกันครับกลยุทธ์ห้ากลยุทธ์ของกฎบัตรออตตาวาว่ากฎบัตรออตตาวาเนี่ยเขาจัดการกับการดื่มสุราอย่างไรฝากนักเรียนทำงานให้เรียบร้อยด้วยนะครับโดยการช่วยกันวิเคราะห์ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการจัดการกับสุราในกรณีของกฎบัตรออตตาวาอย่างไรทั้งห้ากลยุทธ์
จากงานของเราในวันนี้นะครับ ก็ครูจะให้นักเรียนเขียนแนวทางปฏิบัติ ของกฎบัตรออตตาวาในกรณีสุราในประเทศไทยของเรานะครับว่า ในกรณีสุราเนี่ยเรามีการจัดการโดยการใช้กฎบัตรออตตาวาอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นครูก็จะย้อนความทรงจำของนักเรียนนะครับว่ากฎบัตรออตตาวาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือ การสร้างนโยบายสาธารณะ อันที่สองนะครับคือการสร้างสิ่งแวดล้อม อันที่สามนะครับก็คือ การ สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนนะครับอันที่สี่ก็คือการพัฒนาทักษะส่วนบุคคลแล้วก็อันที่ห้านะครับการปรับเปลี่ยนบริการสุขภาพนะครับโดยครูจะ ยกตัวอย่างประกอบนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีแนวทางในการทำงานนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอการกรณีสุราโดยการใช้กฎบัตรออตตาวามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มจากอันแรกเลยนะครับ จากข้อหนึ่งนะครับ การสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ ซึ่งการสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพเนี่ยก็คือการออกข้อกฎหมาย การรณรงค์ ซึ่งข้อกฎหมายเนี่ยอาจจะเป็นของภาครัฐ การรณรงค์ก็คือการภาคเอกชนนะครับ ก็คือเป็นข้อกฎหมายหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับ ซึ่งในเรื่องของสุรานะครับ ครูก็ยกตัวอย่าง เช่น การออกกฎหมายการไม่ดื่มสุราภายในวัด หรือกฎหมายเรื่องการไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หรือถ้าเกิดเป็นการรณรงค์นะครับ เช่นการรณรงค์การงดเหล้าเข้าพรรษา ซึ่งเป็นกิจกรรมของสสส หรือแม้แต่ การที่ร้านขายของหรือมินิมาร์ทต่างๆเนี่ยไม่ขายสุราในวันพระหรือวันพระใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพในเรื่องของสุราครับ ในข้อสองนะครับ การสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการมีสุขภาพดีนะครับ ก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มาสนับสนุนในเรื่องนั้นๆนะครับ โดยในกรณีสุราของเรานะครับ ก็ครูก็ยกตัวอย่างเช่น การกำหนดช่วงเวลาการขายสุราครับ ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยกำหนดช่วงเวลาในการขายสุราไว้เป็นสองช่วงก็คือช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานี่คือช่วงที่หนึ่ง แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานี่คือช่วงที่สองครับและเรื่องของการกำหนดพื้นที่ปลอดสุรา เช่นในสถานที่ราชการก็ห้ามการ ดื่มสุราหรือมีสุรานะครับ หรือว่าในสถานที่ที่เป็นศาสนสถานศาสนสถานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด โบสถ์หรือแม้แต่มัสยิดเนี่ยพื้นที่เหล่านี้ก็เป็นพื้นที่ปลอดสุรานะครับ เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการมีสุขภาพที่ดีในเรื่องของสุราครับ ข้อที่สามนะครับ การสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนนะครับ ในกรณีสุราเนี่ย ในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนก็คือการทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ โดยครูจะยกตัวอย่างในกรณีสุรานะครับ เช่น การรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาในตอนเย็น แทนที่จะรวมกลุ่มกันดื่มสุรา ก็ไปใช้การรวมกลุ่มกันเล่นกีฬาเตะฟุตบอล เต้นแอโรบิก ออกกำลังกายต่างๆ หรือแม้แต่สมาคมต่างๆในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นสมาคมแม่บ้าน สมาคมแก๊ง กาแฟตอนเช้า หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ก็จะ ทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความเข้มแข็ง แล้วก็ เกี่ยวข้องกับกรณีสุราของเราเนี่ยได้น้อยลงนะครับ ข้อที่สี่นะครับ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งการพัฒนาทักษะส่วนบุคคลเนี่ยครูพูดไปแล้วว่ามันคือการที่จะทำให้บุคคลนั้นๆเนี่ยมีทักษะมากขึ้น โดยการให้ความรู้ โดยเขามีความรู้เนี่ย ความรู้ที่ดีจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ดี การปฏิบัติที่ดีก็จะนำไปสู่การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีนะครับ โดยไอ้เรื่องของสุราของเราเนี่ยก็ครูจะยกตัวอย่างนะครับ เช่น การให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสุรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทษของสุรา การดื่มสุรามีโทษอย่างไร จะทำให้ผู้ดื่มเนี่ยสามารถก่อให้เกิดโรคทางระบบประสาท เป็นโรคแอลกอฮอลิซึม หรือแม้แต่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ ให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการเลิกดื่มสุรา การเลิกดื่มสุราแล้วจะได้ประโยชน์อะไร หรือว่าถ้าเรายังดื่มสุราอยู่นอกจาก จะมีโทษต่อทางด้านร่างกายแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆตามมาด้วย ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเศรษฐกิจในครอบครัว การมีเงินเก็บอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเพิ่มพัฒนาทักษะส่วนบุคคลในเรื่องสุราได้ นี่คือข้อที่สี่นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้านะครับ การปรับเปลี่ยน บริการสุขภาพนะครับ ซึ่งไอการปรับเปลี่ยนบริการสุขภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากชุมชนนะครับ หรือจากสังคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการขั้นตอนต่างๆ เงินทุน ซึ่งสิ่งที่ครูจะยกมาในเรื่องของสุรานะครับ เช่นการทำชมรมคนเลิกสุราในชุมชนเนี่ย โดยการให้คนในชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการส่งต่อ วิธีการเลิกสุราชวนกันเลิกสุราเนี่ยจะทำอย่างไรก็ตั้งเป็นชมรมขึ้น ซึ่งการที่จะตั้งเป็นชมรมขึ้นได้เนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ หรือแม้แต่การได้รับเงินทุนต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างของครูนะครับว่าไอแนวทางในการที่จะ ทำกิจกรรมท้ายบทเรียนในเรื่องของการ ใช้กฎบัตรออตตาวาในการส่งเสริมสุขภาพในกรณีของสุรา มันจะทำได้อย่างไรนะครับ
สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนในเรื่องนี้เพียงเท่านี้ เจอกันครับหน้าครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน